เอาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดู รถสิบล้อแรงๆกันนะฮะ รถสิบล้อวิ่งเทดินปากบ่อนะฮะ อ่าก็ ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดัมซิ่งสุรินทร์ Channel นะฮะ เมื่อกี้ มีช็อตเด็ดนะครับแต่ถ่ายไม่ทัน ไปแล้ว สิบล้อแรงๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะ ตรงเมื่อกี้นี่มันเป็นอ่า เขาเอาดินมาเทใส่ใหม่มันก็ทำให้รถสิบล้อนี่ติดนะ อ่ะมาดูเสียปาล์มจะ ไปยังไงฮะ ออกตัวมาแล้ว เสียปราม มาริโอน้อยของเราจะรอดไหมเอ่ย โอ้โหโอ้โหเหยียบเหยียบ เหยียบ เรียบร้อยเรียบร้อย มาแล้วต้องมีช็อตเด็ดนะฮะ โอ้มิดล้อแล้ว เรียบร้อยนะ เดี๋ยว โอ้แรงแรง รอดไหมรอดไหมเอาเอาเอาอ้าวโห สุดยอดเลยฮะ เสียปาล์มไปได้นะฮะโอ้โหสุดยอดเลย ไปนู่นแล้ว แม่โยกสองสามรอบนี่ ไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูสิบล้อกันต่อนะฮะ สิบล้อ จะกล้ามาไหมเอ่ยตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่เดก้า สองหกศูนย์ นะฮะ เทดิน ดูสิบล้อ อืม ตั้งลำยาวเลย นะก็ ขอสวัสดี พี่ๆสิบล้อทุกท่านเลยนะครับ ทีมงานซับเพิ่มพูน เรียบร้อยนะฮะ ดูพี่จะทำยังไงต่อ เออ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  แหม อย่างแรงเลยครับ ไปอีกแล้วถอยยาวๆครับ รอดไหมเอ่ย เออเออเออนึกว่าจะสุดไม่สุดนะฮะ อ้าวไปแล้ว แม่สุดยอดเลย ถอยจนสุดซอยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่สิบล้อคันนี้เทดินเสร็จผมก็จะปิดคลิปไปเลยนะฮะ ดูครับว่าจะออกตัวยกล้อไหมเอ่ย ขอช็อตเด็ดทีนึงนะครับเออฮือลอยแล้ว เออนี่ไงฮะโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ นี่นะฮะ ทีเด็ดของพี่สิบล้อของเรา นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ